ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ยี่สิบตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก กราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งกราบสวัสดีแฟนทาง Facebook ของงัวมูลแม่สี Uc พระโคซิ่งเลยและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้กาสีมา เปิดแบงค์ งัวราคาถือส่งฟรีบ่มีมัดจำเก็บเงินปลายทางด้วยครับพี่น้องครับบ่เว้าหลายยายห้างครับพี่น้องครับเปิดมองเอาเปิดมองมันแล้วแล้วครับพี่น้องครับเพราะว่าชิป วางมือว่านี่มันมืด เอฟ ซี ก็บ่เห็นกันเลยว่าให้รีวิวเมืองใหม่นะครับพี่น้องครับนี่ครับเข้าเรื่องกันเลยครับพี่น้องครับ เอาโคมนี่ก่อนครับเป็นแม่ลูกเรียก ลูกตัวผู้นะครับแม่ร้อยสามสิบบวกลบสองครับง้อลูกแรกครับพี่น้องครับ ลูกไส้อายุสามเดือนนี่ตัวแม่เพิ่นครับพี่น้องครับเห็นจะชัด แม่กับแม่ไทยกลางบ้านเฮาเนี่ยครับพี่น้องครับ ส่วนส่งกะ พ่อไปวัดไปว่า สำหรับคนทุนหน่อยนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ หางลำลามอยู่ครับพี่น้องครับผูกรามได้ครับเดี๋ยวผมพาไปเมืองลูกเพิ่นครับพี่น้องครับ ตัวลูกไส้เพิ่นยางเพิ่นครับพี่น้องครับ ผมสิไล่จากถือไปหาแพงเลยครับพี่น้องครับ เพื่อสิบ่ได้เป็นการสับสนครับพี่น้องครับ ยกแยกได้เมื่อครับผู้ใดยกก็ได้ราคาถือครับพี่น้องครับ นี่ครับลูกไส้ตัวผู้ อายุสามเดือนครับพี่น้องครับ ครับตัวลูกเพิ่นครับพี่น้องครับ ทางจะชัดครับพี่น้องครับ ครับตัวลูกไส้เพิ่นสำหรับคมนี้เอาไป หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นครับพี่น้องครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตร หรือไกลก็นั้นหรือตามตกลงกันถ้ามันไกลกันน่าเจียดกับซอยค่าน้ำมูกน้ำมันกันนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ บัดนี้เมืองคมนี่ครับพี่น้องครับเป็นแม่ลูกผูง้อลูกแรกกันครับ นี่ตัวลูกไส้เพิ่นครับพี่น้องครับ ลูกไส้อายุสองเดือน แม่ร้อยสามสิบบวกเลยครับแม่เป็นเล่ครับ นี่ครับตัวแม่เพิ่นครับพี่น้องครับ สำหรับคมนี้ก็เอาไปหนึ่งหมื่นเก้าพันเงินครับพี่น้องครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกัน บัดนี้ถ่ายยกสองโคมแม่ลูกผัวไปในราคาสุดคุ้มครับพี่น้องครับ เอาไปในราคาสามหมื่นห้าพันเท่านั้นครับพี่น้องครับถ้ายกด้วยครับพี่น้องครับท่านใดสนใจก็โทรมาครับศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ด หกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ นี่ครับสียกสีแยกได้เหมือนครับ ถ้าแยกกับโคมละหนึ่งหมื่นเก้าพันถ้ายกสามหมื่นห้าพันเท่านั้นครับพี่น้องครับ ผ่านไปแล้วครับพี่น้องครับบัดนี้มึงโคมนี่ครับ เป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกแม่ร้อยยี่สิบห้าบวกลบสองครับ ลูกสาวอายุสองเดือน ครับเห็นกันชัดๆครับพี่น้องครับ สำหรับคมนี้เอาไปหนึ่งหมื่นเก้าพันเงินครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ ครับลูกสาวลูกผสมบามันนี่ครับพี่น้องครับ แม่ก็เป็นไทยเล่ครับพี่น้องครับ ไม่มีหมกเมียครับพี่น้องครับคนทุนหน่อยครับบ่ควรพลาดครับพี่น้องครับ ครับ ผ่านไปครับโคมแม่ลูกเมียแม่ลูกผู้ครับงัวลูกแรกกันแม่ร้อย ยิ้มหาบวกครับ ครับแม่โบดครบเครื่องนะครับพี่น้องครับ ลูกชายอายุสามเดือน ลูกเล่ครับพี่น้องครับแม่โบดผสมพอใดสิออกคือยังพอนั่นแหละครับพี่น้องครับนี่ครับลูกชาโลเล่ครับพี่น้องครับ หางลำดามครับพี่น้องครับ สำหรับคมนี้เอาไปหนึ่งหมื่นเก้าพันกันครับพี่น้องครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันครับพี่น้องครับ นี่ครับทายกคู่โคมแม่ลูกเมียกับแม่ลูกผู้โคมนี้ครับพี่น้องครับ เอาไปในราคาสุดคุ้มครับสามหมื่นหกพันบาทครับพี่น้องครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาครับ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัว ตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับ นี่ครับถ้ามันไกลกันว่าน่าเกลียดก็ยุ่นยวนกันไปครับพี่น้องครับแต่ว่าถ้ามันไกลกันน่าเกลียดก็ต้อง ซอยค่าน้ำมูกน้ำมันกันนะครับเพราะว่าทางคอกเปิดถึงแล้วครับพี่น้องครับเปิดแบ่งพี่น้องเกษตรกรคนทุนน้อยเอาไปเลี้ยงครับพี่น้องครับ ผ่านไปครับพี่น้องครับ วันนี้เมื่อเมืองแม่ลูกเมียคมนี่ครับแม่ งัวลูกแรกแม่ร้อยสามสิบบวกลบสองเป็นแม่ไทยกลางบ้านเฮาเลยครับมีน้ำมีบืออยู่ครับพี่น้องครับ ลูกเป็นลูกผสม ออกซาโลเล่แล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับลูกตัวสีขาวลูกตัวแม่อายุสองเดือนบวก ครับเดี๋ยวผมไล่ไปครับนี่ครับ ลูกสาวเพิ่นหนาๆครับน้ำนมแม่ดีเด้ครับพี่น้องครับ สำหรับคมนี้เอาไปสองหมื่นหนึ่งพันบาทครับพี่น้องครับ นี่ครับ ส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันนะครับแม่รุ่นทองนะครับมีพอคุ้มคอกอยู่ครับ โคมนี้ครับพี่น้องครับ มันนี่มีสามโคมรุ่นทองอยู่ในนี่ครับพี่น้องครับ ท่านอาจจะซื้อสองได้สามก็ได้ครับพี่น้องครับอันนี้เอาไปรุ่นเอาด้วยครับพี่น้องครับสองหมื่นหนึ่งพันบาทแม่ลูกเมียงัวลูกแรกครับ ครับถ้าท่านใดสนใจก็โทรมาตามเบอร์ที่ผมให้ไว้ด้วยครับพี่น้องครับ ผ่านไปนะครับพี่น้องครับโคมนี้ครับบัดนี้มาเมือง แม่ลูกเมียงัวลูกแรกแม่ร้อยสามสิบห้าบวกลูกสาวอายุสี่เดือน แม่เสื่องได้สองเดือนเอาไปรุ่นทองเอาครับทั้งคอกไม่ได้ตรวจทองไม่ได้ประกันให้ครับพี่น้องครับอันนี้เอาข้อมูลเจ้าของเก่ามาเล่าสู่ฟังครับพี่น้องครับ ลูกผสมมีบัตเตอร์สวยๆครับพี่น้องครับนี่ครับตัวลูกสาวเพิ่นครับ ตัวแม่เพิ่นก็ออกเล่บีบแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่ร้อยสามสิบห้าบวกด้วยนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับผู้ใด สายนี่บ่ควรพลาดครับพี่น้องครับสำหรับคมนี้เอาไป สองหมื่นห้าพันบาทส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็โทรตามเบอร์ที่ผมให้ไว้นะครับพี่น้องครับ แม่ก็ส่งดีลูกก็ส่งดี นี่ครับสวยครับเลียดบีดก็ถือว่าหลายอยู่แล้วครับพี่น้องครับ ผ่านไปนะครับคมนี้ครับ บัดนี้มามึง คมนี้ครับแม่ลูกผู้ ลูกตัวที่สองอายุสี่เดือนบวกไปหาหาเดือนแม่ร้อยสามสิบบวกแน่ครับพี่น้องครับแต่ว่าแม่ได้อ้างดูกหมูครับพี่น้องครับ หนังหนาๆ นี่ครับหางลำลามครับพี่น้องครับ ว่างัวเป็นตะเลียงครับงัวหนังหนาครับงัวเลี้ยงบ่เฒ่าเป็น งัวลูกแรกเด้อครับพี่น้องครับนี่ครับลูกไส้ครับเอาไปเฮ็ดพอคุ้มงัวไทยงัวไทยกลางเขาได้ครับแต่ผู้ใดมักบีบมักเล่ครับพี่น้องครับนี่ครับออกรีบออกบีบหลายกออยู่ครับพี่น้องครับลูกไส้อายุสี่เดือนบวกแม่กระทับได้สองเดือน อันนี้ก็ข้อมูลจากเจ้าของเก่าเพิ่นนะครับพี่น้องครับ พี่น้องเอาไปรุ่นทองเอาเพราะว่าทางขอขายในราคาแม่ลูกครับ สองหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นครับพี่น้องครับส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรบัดนี้ทายกแม่ลูกผูโคมนี่นะครับพี่น้องครับ กับแม่ลูกเมียโคมนี่ครับพี่น้องครับร้อยใหญ่ขึ้นมานี่ครับเอาไปในราคาสุดคุ้มครับสี่หมื่นหกพันบาทครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรถ้าท่านใดสนใจก็โทรมาครับ ศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ด หกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ เมืองขี้เมครับเด้อครับพี่น้องครับพอชิเมาบ่ได้ทายทำคอนเทนต์ครับ บ่ได้แต่งเสริมเติมแต่งอีหยังครับพี่น้องครับกฎกติกาทางข้อก็เช่นเดิมครับอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกัน อย่าโทษความสะใจเด็ดขาดครับมากิหลีพี่น้องก็จงโทรมาเด้อครับพี่น้องครับให้เห็นใจซึ่งกันและกันทั้งข้อก็เห็นใจพี่น้อง เพราะว่าทั้งข้อนี่ เน้นส่งฟรีไว้ก่อนครับพี่น้องครับบ่ให้เป็นงัวแพงไปถึงมือพ่อแม่พี่น้องให้มันสมเหตุสมผลที่สุดนะครับพี่น้องครับ นี่ครับลองมั้งครับพี่น้องครับลองใส่บริการน้ำลูกน้ำหลานจักเทียมมั้งครับพี่น้องครับรับรองบ่ผิดหวังแน่นอนนะครับพี่น้องครับ สียกสีแยกได้หมดครับพี่น้องครับจัดให้ตามคำขอได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับสำหรับไทยคลิปนี้ก็ ขอฝากช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ฝากลูกบ้านหวานในสวนฝากอุดหนุนฝากติดตามฝากเขาเมืองคลิปช่องน้อยๆน้ำนะครับพี่น้องครับเป็นช่องน้องไม่ บ่ได้ถ่ายทำแบบคอนเทนต์ครับ แล้วก็หลักๆก็ถ่ายแตะงัวเจ้าของกับงัวพี่น้องห่วมบ้านเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับบ่ผิดหวังแน่นอนครับเป็นงัวส่งฟรีบ่มีมาจำครับไกลๆโทรมาพูดคุยกันครับพี่น้องครับ มันไปกันได้กับแบ่งกันไปเลี้ยงครับพี่น้องครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ